สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเพื่อสุขุสุคนเนาะ อ่า รอบแรกกับคอนสวรรค์เนาะได้มีโอกาสมาโมบุญเฮือนเอื้อยเนาะอยู่อ่าคุ้มเทิงพี่เนาะก็คืออยู่บ้านแก้งกอกดงนี่แหละเนาะอันนี้ก็คืออยู่เฮือนป้าเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญ หาลูกเขยเพิ่นเนาะอันนี้ก็ดีมาเบิ่งมาชมไปพร้อมๆกันกับบ่าวคอนสวรรค์ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนเข้าชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อฝากติดตามช่อง YouTube บ่าวคอนสวรรค์เด้อพี่น้องปองปายมันจุผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะ มันจุผู้ทุกคนบ่ว่าทางประเทศลาวประเทศไทยเนาะไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันกับคอนสวรรค์ได้เลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง ภาพบรรยากาศอ่าเฮือนบุญของป้าของคอนสวรรค์นี่แหละเนาะ คือป้าประเดืองเนาะบ้านแก้งกอกดงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นได้อันตั้ง กองบุญเฮ็ดบุญหาลูกเขยเพิ่นเนาะก็คืออัน อ้ายแก้วเนาะผัวอัน เอื้อยสมหมายเนาะที่ได้ล่วงลับมาได้ จักปีแล้วบ่เราเสีย สองปีนะป้า สามปีเนาะเพิ่นได้ล่วงลับมาก็ประมาณสามปีแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่น เพิ่นตั้งบุญมื้อนี้คอนสวรรค์ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นตั้งบุญเนาะพี่น้องมาแต่ไปหาถ่ายคลิป YouTube อันนี้ก็เอื้อยเพิ่นบอกแล้วก็เลยมาโมนำเพิ่นเนาะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง ภาพภาพบรรยากาศ งานบุญเนาะ งานบุญ เฮือนอันป้า อยู่ในบ้านแก้งกอกดงนี่แหละเนาะพี่น้อง
ถุงยางก็ได้
คอนสวรรค์เองก็ได้มีโอกาส มาร่วมงานบุญนำเพิ่นเนาะ ในกลางคืนมื้อนี้แหละวัน
มีใส่บาตรทำนี่แล้วเตรียมเรียบร้อย
วันหยังเอ่ยหนูมื้อนี้
ใช่แน่เขียนให้นี่ว่า
วันหยังเอ่ยน้องมื้อนี้
เอาเกียร์ วันสลาวันศุกร์
เออเนาะในค่ำคืนของวันศุกร์เนาะพี่น้อง
มาพี่น้อง
คอนสวรรค์ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงาน บุญฮือบุญ เฮือนป้าเนาะ
กันมาเที่ยวใกล้ที่เขาโรงเรียนเลยกับ
อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นมาโมบุญเนาะ
เด้อทำบุญให้อยู่ดีมีแห้งเดี๋ยวก็ดีชื่อได้ขายมา ตอนนี้ฮอดเนี่ยเทิงเฒ่าแก้วก็ดี
เออเขียนต่อยซะแน่ เขียนนั่นของบริอันนี้บนที่อ่านอันนะมาให้มาเขียนใส่ครอบครัวเท่านี้นางลอย
งานบุญก็เพิ่นจัดอยู่ในเฮือนเพิ่นเองเนาะพี่น้องบ่ได้ จัดอยู่วัดดอก ตั้งมื้อนี้เนาะแล้วก็ทอดทานมื้ออื่นมื้ออื่นก็มีการตักบาตรถวายสังฆทาน พร้อมด้วยพระสงฆ์สามเณรเนาะ
เขามีนางน้อยของครอบครัว ต้นเขาเน้นใส่ในอ่านทาน
อันนี้ก็คืออันพี่น้องตัวเองเนาะมีแต่พี่น้องพากันอยู่ นั่งอยู่เทิงเผากองบุญเนาะครับ เครื่องโมเครื่องหยังพี่น้องเพิ่นมาโมเนาะ อันนี้ก็แม่เฒ่าตุ้นเนาะพี่น้องแม่เฒ่าตุ้น
เยียดแขกคักแต่เด้อ
อันนี้ก็
เขา
ป้าของคอนสวรรค์นี่แหละเนาะอันนี้ ป้าเรือง
เขาไปเหยียดแขกคักยัง
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญเนาะ
แหง
อันนี้ก็คืออ่า อยู่ทางลุ่มเนาะพี่น้อง ทางลุ่ม อ่ากับเพิ่นก็มีจัดโต๊ะหับแขกเนาะ โต๊ะหับแขกพี่น้องเพิ่นมา มาโมเนาะ อันนี้ก็พี่น้องกำลังหลั่งไหลมาโมมาอั่น โมบุญเพิ่นเนาะ แขกคนก็กำลังเริ่มเริ่มมาเนาะพี่น้อง มีแต่พี่น้องบ้านดงของเฮานี่เนาะพี่น้อง คอนสวรรค์เองก็บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นตั้งบุญเนาะมื้อนี้เพิ่นไปบอกก็เลยแบบว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นตั้งบุญ อันนี้ก็มีแต่ พี่น้อง พี่น้องบ้านดง พี่น้องบ้านดงมาอั่นโมบุญเนาะอันนี้ มีแต่ผู้จบๆงามๆเนาะ น้ำกระปุ้น น้ำกระปุ้นก็แซ่บอยู่บ่ น่ะเด้
แซ่บหลาย
โดย
เฮ้ยนั่งนั่งก็ได้เนี่ย
อันนี้ก็คือ โต๊ะจีนเนาะโต๊ะจีนก็แบบพื้นบ้าน
บ่บ่แม่นตู้จีนตู้คนลาวนี่แล้ว
อันนี้ก็คือเจ้าภาพเพิ่นเนาะไอ้โต๊ะ โอ้คือมาจบง่าย
จีน
คือเจ้าภาพเนาะ
ตุลาวสิ
อันนี้ก็ มีแต่แขกพี่น้องป้องปายเนาะ มีแต่พี่น้องบ้านดงเฮาเนาะมาโมมาอานาโมบุญ เฮาบ่ได้ฮู้ได้ว่าเราตั้งบุญ
โต๊ะมาต่อ
มาแต่ไปถ่ายคลิปเลยก็
โต๊ะนะมาต่อตำไร
เออหนูบอกเลย
หาในตำไร
ฮะ เอาไปถ่ายคลิปเนาะ บุญทางอันนั้นงานสังฆทานอยู่วัดอ่าบ้านดอนแยง อาจารย์ก็ละกัน มื้อนี้ฮะแล้วก็มื้ออื่นไปงานศพอีกอยู่ดงลิงวัดดงลิงอะไร แม่นเพิ่นเพิ่นวางมื้ออื่นได้บ่ได้ไปนะ เพิ่นวางเพิงมื้ออื่นเคลื่อนศพมื้ออื่นวางเพิงมื้ออื่น อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง ภาพบรรยากาศรวมๆของเฮือนบุญของเฮือนป้าคอนสวรรค์นี่แหละเนาะ อืม อันนี้ก็ เอื้อยหนูข้างเฮือนคอนสวรรค์นี่เนาะพากันมาโมโมบุญนำเพิ่น แซ่บเพิ่นว่านั่งกับปุ้น มีแต่พี่น้องบันดงเขาเนาะพี่น้อง อันนี้เจแอนี่ โดย อันนี้คือสามีเธอ มาโต๊ะนี้อีกเนาะพี่น้อง หากะลงมา
มามานั่งก่อน ไม่ได้จะไปพูด มานั่ง
อันนี้คืองานบุญเนาะพี่น้อง คือหม้อขนมจีนเนาะพี่น้อง เจตูน้อยเปิดให้แน่
นี่กาหม้อน้ำกับปุ้นเด้อนี่กา
อันนี้คืออ่าขนมจีนน้ำยาเนาะพี่น้องก็คือน้ำข้าวปุ้นลาวเนาะ
น้ำยาน้ำ อืม
รสชาติก็สิ
แซ่บแซ่บใส่แป้งนัวหลายๆใส่หลาย
ใครเป็นเจ้ามือ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บ
เจ้าบ่เป็นเจ้ามือเป็นน้ำข้าวปุ้น
เออ
เฮ็ดนำกัน
บ่หลายคน
คอยยังบ่เก่งเท่าใดข้อยกำลังแหก
เจ้ามือเจ้ามือเจ้ามือนั่นแหละเจ้ามือเลยนะเจ๊ตูเลยเจ้ามือ
อันนี้คืออัน
เว้าคือคือเรา
หม้อน้ำข้าวปุ้นเนาะหรือว่าหม้อขนมจีนน้ำยาเนาะพี่น้อง
ปลูกไปก่อนมาข้างหลังแม่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญมาเดี๋ยวไปหาถ่ายคลิปมื้อนี้ก็ไปงานสังฆทานอยู่วัด
มื้ออื่นอย่าลืมไปอันนั้น
มื้ออื่นก็ไปอีก
ไปดงลิงเด้อ
ไป
ไปกับไผ
ทีมงาน ทีมงานหน้าวัดภูค้อ อันนี้ก็เพิ่น
เพราะว่าข้อยอยากไปอยู่แต่ข้อยสิว่าง
กำลังจัดเนาะเพิ่นจัดเป็นถาดเป็นถาดอันนี้คือข้าวปุ้น เรียกว่าขนมจีนเนาะพี่น้อง ขนมจีนเหยื่อบ่อันนี้คือ
ยอมไปเป็นหมอบอกบ่
คือเหยื่อเนาะเหยื่อขนมจีนเป็นขนมจีนก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง
นี่เอาปั๊มนี่
นี่คือ ห้านส้มตำเนาะห้านส้มตำเฮือนบุญพี่น้องเอ๋ย นี่อันนี้คือแม่ค้าส้มตำนะพี่น้อง แม่ค้าส้มตำ ตำแซ่บๆเลยนะ หมดแล้วไปอ้ายเนี่ยโต๊ะแม่ชูชิฮะ บ่เฮ็ดเผ็ดเด้อ ตำข้าวปุ้น มาครับไผแปะ โดยขึ้นขึ้นแล้ว
ขึ้นเลยดิ
สิเมื่อใด
กินตำบักหุ่ง
เออมาพี่มานั่งนี่
เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือภาพรวมๆ ภาพรวมๆงานบุญกันพี่น้องคอนสวรรค์นี่แหละเนาะพี่น้อง แซ่บอยู่บ่พี่น้องน้ำข้าวปุ้นฮะ บ่ยังบ่แล้วยังบ่ถึงโดข่อย กินถ่าแล้วพี่น้องข่อยสั่งตำข้าวปุ้นมากิน สิบสองนาทีพอ อิ่มแล้วบ่กินข้าวปุ้นฮะ ตำข้าวปุ้นเดี๋ยวบ่เอาบ่ตำบักหุ่งบ่เอาบ่ ยังบ่ได้ฮักกลับมานี่นะ อันนี้คือภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง ภาพบรรยากาศเฮือนบุญ ของป้าคอนสวรรค์นี่แหละเนาะของป้าคอนสวรรค์เอง เพิ่นเฮ็ดบุญนำลูกเขยเพิ่น ที่ได้เสียชีวิตก็ประมาณสามปีกว่านี่แหละเนาะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อตักบาตรถวายสังฆทานแล้วก็คือจบพิธี อันนี้คอนสวรรค์ก็กำลังคิดสิกินขนมจีนนะพี่น้อง อันนี้ก็คืออ่าตำน้ำพริกหลานสาวเอามาให้ แต่ก็ต้องกินขนมจีนก่อนเนาะ
โอ้เลยเด็ก
แล้วได้หม้อน้ำขนมจีนเฮา
เด้
ยังเหลือแค่นี้พี่น้อง มันแซ่บหลาย
มันแซ่บ
มันอร่อยหลายเนาะ
มันแซ่บ
แซ่บหลายมันหมด มาเด้อ เอฟ ซี เนาะมาทุกผู้ทุกคน
อ้าว ไม่มี ไม่ได้มีบัตรก็ ย่างเขานอนนอน
เบิดเบิดแล้วก็เอาใหม่
ไม่นอนง่าย
เอาเอาตัวใหม่มาให้เนาะพี่น้อง
บ่ตั้งน้ำมันหน่อย ตั้งน้ำมันน้อย
คือมาตกแค่อายเฮา บ่แม่นเพิ่นอยากเข้ากล้องนำเฮานะบ่แม่นเพิ่นอยากเข้าซ่องนำเฮานะเอาไอ้ต้อยฮะ
บอกลงหันลงวะ
บอกรู้ไหมบอกเจ้าเสีย
เหยื่อเอาให้เฮาแน่ กับเส้นข้าวปุ้น
บอกได้บ่ได้คือกัน
นี่เลยเนาะพี่น้อง
อืมถ่ายเลยนะ
งามงาม
เป็นยังจะบ่ถือจะแค่เป็นยังเขาให้เขาให้ใส่โทรศัพท์
เดี๋ยวคอนสวรรค์สิกินขนมจีนให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
บ่ได้แค้นคอแล้วอีแม่
ว่าแซ่บส่ำใด
โทรศัพท์
กินไปจะแซ่บโลตักใส่ตักเลย มี ตั้งแซ่บได้
เบิ่งก็เป็นตาแซ่บอยู่
ว่าใกล้พูดมาถามจับเลย
กินหาสิแตกบ่ว่าที่ข้างโอนไป
ขนมจีนประเทศลาวเนาะพี่น้อง
งานแล้วเพราะว่าก็ได้พูดว่าหน่อย
ขนมจีนประเทศลาวขนมจีนน้ำยานะครับ อันนี้คือขนมจีน
เสียง
ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ
โอนยังรู้อยู่มีพูด
จับเนาะ
หักษาอยู่
อื่นต่องาน
โทรศัพท์กับ
ไปงานศพ
แต่ก็คือเก่าเลยก็คือวานมันคือก็ใส่กันมันอยู่บอกเมื่อวานนี่ค่ะ
งานศพวัดอ่าวัดบ้านอันนี้บ้าน
เออแม่นแล้ว
อันนั้น
ลงเมืองน่ะ
ดง
ตั้งใจเว้ย
ดงมีน่ะ
เพิ่นว่า
แม่น เดี๋ยว
ไอ้ว่าวันนี้ไหน
มากินขนมจีนกับคอนสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ กินขนมจีนกับคอนสวรรค์เนาะ
น้ำ น้ำ แม่ผิดนะ
ป้ากินน้ำก็มาทุกนี่ว่าอีนาง
มันจะไปสินดา
ร้านจะเลยกินน้ำก็มาทุกนี่
ได้กินผู้เจ้าได้
แม่ผิด แม่ผิดเด้อ
แต่น้ำกับ
แม่ผิดเลยเด้อ
ขอขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อไอ้คอนสวรรค์ขออนุญาตเอามือยุบ
โทรศัพท์มีคนโทรมา
เอามือยุบ เพราะว่า เอามือยุบแซ่บกว่า
มันจะแซ่บ <laughs> มันยุบมันแซ่บ
แล้วก็
มันบ่ได้แม่นของเฮานุ้ยจะของไผ
เอา ของข่อยนี่นะแต่ข่อยมากิน
มาหน่อย
นี่มาเบิ่งลูกนี่น้ำขนมจีน
กล่องลงแน่สองลงแน่
โอ้ย เป็นตาแซ่บกระเดียกกระดอพี่น้องป้องปลายเอ้ยผู้ใด
แซ่บเด้อแซ่บเด้อ
กินนำกัน
เอามาส่งถ้วยเลยนี่ จับ ใส่นุ้ยเด้ จับจับ
จองที่สาม ใส่จองที่สี่น้ำ
กินนะกินนะ
อันนี้คือหน้าตาขนมจีนนะพี่น้องปิดไปใส่ก่อนเลย ปิดกล้อง ปิดกล้องไปก่อน
ปิดก็ ติดใช่ไหมกล่อง
เนาะพี่น้อง คอนสวรรค์สิพาพาพี่น้องมา กินขนมจีนน้ำยาเนาะพี่น้องตอนนี้ ขนมจีนน้ำยาจะแซ่บกระดอก
แต่แซ่บเนาะ
ถ่าย จ่อๆเบิ่งแม่ทั่วเฮ็ดว่าถ่ายก็ถ่ายกันเนาะอืมโอ้ไม่กล้องก็ดีอืม
ก็เห็นเลยนี่
อาโตขออนุญาตนะพี่น้อง อืม
กัดเอาขีกขาวกัดเอาขีกขาว
แซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคอนสวรรค์สิใส่ลูกโดดเนาะ อันนี้คือลูกโดดนะพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาประเทศลาวอร่อยเด้พี่น้องเอ้ยอืมอืม เดี๋ยวคอนสวรรค์สิกินลูกโดดให้เบิ่ง
เป็ด
กระปุ่นก็งามๆพี่น้องเอ้ย
อืมงามแต่แซ่บแซ่บน้ำก็ บนว่าก็ใส่อีกน้ำค่ะ
แซ่บอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลยมา
จะใส่น้ำหน่อยพอ
เส้นขนมจีนพี่น้องความแซ่บ
จะใส่น้ำหน่อย มาใส่น้ำแซ่บๆ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
น้ำลายแตกแต่เลยก่อนนะ
ก็เป็นผู้หัวข่อยกัน
อืม นี่พี่น้อง น้ำขนมจีน
น่าแซ่บอะไรนี่ ตักใส่ ตักใส่ถ้วย
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
ปิดกล่อง
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง กะปิเอามา หอยแรงกะปิ คอนสวรรค์อยากได้กะปิพี่น้องกะปิเวียดแซ่บคุยกับอันนี้เนาะ
พี่เวียด
โดย อันนี้คือกะปิเวียดพี่น้อง
ยุบรู้ตายนะ
โอ้ยเอาคิดดูนี่ก่อน
หมูที่หูกระหม่ำ
เบิ่งเบิ่งยุบเบิ่งน้อยหนึ่งแซ่บเนาะ
กินแล้วนะ
แต่ทายเอาก่อนเลย กินแต่กับปุ้นแซ่บแซ่บ
มือยุบแห้งแซ่บ ได้เอาก็เด้อ ก็กินจังย่างไปโอ้ยสิกินนั่งก็ตั้งนะมานั่งกินกันนี่
แซ่บแห้งพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ปลาแดกแซ่บก็แซ่บแล้วเนาะ
ขนมจีนเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
ข่อยแซ่บมือข่อยก็เอามือนี่
ข่อยแซ่บมือยุบดิ
ข่อยแซ่บมืออยู่
ลง YouTube จับดิ
มือบ่ยุบบ่แซ่บได้
ค่อยมือสำหรับจับมันก็แซ่บแล้วเอา
กินแล้วก็มาข่อยแล้ว
เห็นอยู่แล้วมือจับเห็นแต่มือ
กินหนังบ่เจ็บหัว
แซ่บแห้งพี่น้อง
เออใส่น้ำมันเนาะน้ำมันมะพร้าวเนาะตั้งทรง
คอนสวรรค์เองก็บ่ได้ฮู้ว่าป้าเราเฮ็ดบุญเนาะ จนมาแต่ถ่ายคลิป เอื้อยเพิ่นบอกก็เลย มาโม้นำเพิ่น
เอาปลาทองไปเหล่ามื้อเช้านี่ซึ่งก็นี้แต่เขาว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเอาคือบ่เห็นรู้จักเฮาอ่ะ
หน่วยเจ้าบ่มีผู้ลงคืน
อืมหน่วยเฮาบ่
ก็เดี๋ยวสิบอกกันหน่วยเจ้า
บ่ได้มีจักนี้นะ
น้อยมีแต่ข่อยหน่วยแปด
เห็ดบุญเนี่ยเอ้ย
อืม
โอ้ประกาศเป้งๆอยู่เนาะ
เอ้ยก็จะไปบอก
ก็ไปแล้ววะ ไปบอกจักสิแต่งไปไปก็บ่แต่ง
ข่อยมีแต่หน่วยแปดลงหมดมือหมดคืนหน่วยเก้ามันมีจักคน
อืม
อืมแซ่บแห้งพี่น้อง นะปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
อืม
ลอยแค่ได้ตั้งกันคักก่อนอ่ะ
คอนสวรรค์สีเอาอีก
บ่ผ่านมา
ถือ คอนสวรรค์สีเอาอีกลูกที่สองนะพี่น้อง
อืมลูกโดดนะ <laughs>
อุ้ยขนมจีน อืม
ตำกับพุทธ
ป้อนนอนก็นางเหมือนกัน มาก็กินสองคำ
เบิ่งไงนะโทษ
กินกินน้ำก็ได้กินนะ
บ่อยากเข้ากล้องเฮาบ่อยากเข้ากล้องของเฮาครับมือเพิ่นไว้อยู่ซื่อเนาะ
มือจะมือแล้วเขา
อืมเห็นแต่มือบ่บ่เห็นหน้าเพิ่น
เด้อพี่น้อง
มือเขาก็พอแล้ว
บอกให้นางลงมันจะเห็นหน้ากัน
พอแล้ว ปากเขากว้าง
อืม
ปากค่อยคือกันนั่นแหละ
อืมเนาะ
อย่าดื้อหลายลูกกินได้ไหมข้าวต้มมาเว้นกินพออ่านหลานก็จากมาซื่อๆหายบ่ให้มาเออมันสิกินหลายเอาได้เพราะว่ามันไปนำแน่ว่ามันเปลืองตังเปลืองตังว่ะ
แซ่บแฮง แซ่บไอ้ผู้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแซ่บ
เมียข่อย
ๆน้ำขนมจีนแซ่บๆพี่น้องน้ำยา
แซ่บแซ่บเนาะ
แซ่บ
ตั้งผู้คุณบ้านแกงโกกดงเมืองนคร
อย่าเฮ็ดอย่าปืดโต๊ะปืดตังอะไร
จะกินหันก็กินนี้
อืมกินมันจังแซ่บ
แซ่บแห้งพี่น้อง
พักคือบ่มาทางพ่อโตอีกแน่
ครับ
พักหาเรายุบกับอันนี้ยันเราอยากอืม
นี่นะยังอันนี้
มาขางแล้วแน่เนี่ยกระปุ่นนะเรายุบกับมันก็แซ่บ
มาเลย นี่มันจะเก่า
ลูกโดดลูกที่สองพี่น้อง มาเด้อ เอฟ ซี ทางฝั่งไทย
นี่วะ
สอง เอฟ ซี สองเพิ่นเด้ โอ้ยงามเด้พวกกินก็เด้
หืม ก็งามเลยเนาะดารา
อืมดาราบัดดง
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย
เวลาแกงกกดง
อืมดาราแกงกอกดงได้เจตุย
มามา พี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนอกเนาะ ช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อ อืมแจ่วนี่ แซ่บนะกับปุ่น
แซ่บมันได้แซ่บแซ่บขอยบ่เคยกินกับปุ่นหลายปานนี้แต่เก่าสองจับขอยกินยังบ่หมดอืม
เฮาอัน เฮาหมดสองลูกเลยหมักพริกเนาะ
อืม
ลูก
สอง
หากับหมดสองเนาะ อันนี้ของไผเอามานี่
เจ้าของเจ้าเองอะไรตัวก่อนนะโอ้
เดี๋ยวสิเอา
หน่วยที่สามแหละนะ
เดี๋ยวสิเอาอีกลูกที่สามพริกเนาะพี่น้อง
อืมเป็นตาแซ่บเลยแต่ฮะเขาแต่สิน้ำลายแตกนะ <laughs> สองหน่วยต่อหน่วยหนึ่งสองคำ
พอดี
<laughs> ขอโทษอีกแต่ว่า
แล้วมันดีจะตาเอาได้ไอ้เออใครอยู่เฮาใส่แว่น
โอ้ย
เกี่ยวกับมือเขา
มันบ่ดีดดอก บ่เอาตั้งมานั่งกิน
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
มันจะถือผู้ไทย
ผิดพลาดประการใดก็ดี
โอ้ยสิได้ ยุบจะบ่วงเลย
กินแล้วนะ คือกันเอง
มือข่อย
ยากเกินปากกับปากข่อย
กินเอง ปากกับปากข่อย
ลูกที่สามเนาะ
พอดีเมิดอืมเก่งเก่งเก่ง
เออถอยเลยทางนั้นนะ นาง กินได้เลย
งานเลยดิ
ข่อยกินต่อบานกินตากระปุ้น
บอกได้วิ่งอย่าเลย
ข่อยกินตากระปุ้น
นางคนงาม
เฮ้ยขน่อย
หมดสามลูก
ได้ยินแต่เสียง
เจ๊ก็จะกันปีหลังอยู่ยากกูกับบอกกูกัน
<laughs> เสี่ยวหานี่เนาะ
นางตัวเบิ่งเขากินนี่
อะไรเลย
อันเด้อนะ
เออจะได้มาเข่าตาบุนะ
<laughs>
ลูกที่สี่เนาะ
โทรศัพท์มันไม่ใช่เข่าฮะคือว่าตัวเองพวกเขา
นี่คือลูกที่สี่เนาะ
กัน ที่ได้มือยุบเลยมันเส
มันตักยาก
เป็นกล่อง
มันเส้นมันยาว ปิดในใส่อีน้อยบัดนี้
ปิดบนเก่า
จำบอลเปิดจำบอลนะฮะ